ไปทำเรื่องผู้สูงอายุรับเงินหมื่นใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
หมดแล้วใช่ไหมฮะในเงินหมื่นเนี่ย
ก็ เงินหมดก็คือหมดแล้วแต่ยังเหลืออีกเฟสนึงอ่ะเขายังไม่แจกเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
ก็อยากรู้ว่าแต่ละเฟสนะ มันความสนับสนุนของคนมันแตกต่างกันไหม
อืม
จริงๆมันก็เห็นความแตกต่างนะ เดี๋ยวเรามาดูของผู้สูงอายุก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังกับของเฟสหนึ่งว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับ
อ่าเอาเฟสผู้สูงอายุก่อนอาจารย์
เฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยเฟสใหม่เนี่ยนะผู้สูงอายุ10,000 บาทนะครับเราก็ถามว่าอันแรกเลยว่า ไอ้เงิน10,000 บาทเนี่ยคือเราเก็บเฉพาะคนผู้สูงอายุที่มีอายุ60ขึ้น แล้วก็เก็บเฉพาะคน3กลุ่ม1คือผู้สูงอายุที่รับเงิน2ผู้สูงอายุที่คนในครอบครัวรับเงิน นะครับคือคนในครอบครัวมีผู้สูงอายุด้วยกันแต่ว่าเขารับเงินแต่ตัวเองไม่ได้รับนะครับแล้วก็3ผู้สูงอายุที่ทั้งตนเองและคนในครอบครัวรับเงินเราเน้นเฉพาะกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ เราก็ไปถามเลยว่า เอาเงิน10,000 บาทไปเนี่ย นะครับนะ เราสวทั้งหลายเนี่ยเอาไปทำอะไร ผลออกมาเนี่ยนะครับก็ ส่วนใหญ่เลยนะทุกคนก็จะเป็นแนวทางเดียวหมดเลยคือ 86% ก็บอกว่าไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย นะครับซึ่งอันเนี้ย มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับเฟสแรกที่แจก 10,000 บาทกับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการต่างๆหรือผู้มีรายได้น้อยนะครับนะ พออันดับ2ใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ นะครับคน 26% ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับแต่ว่า ในกลุ่มของเฟสหนึ่งเนี่ย อันดับ2 16% เป็นเก็บออมไว้ใช้ในอนาคต เห็นไหมครับวิธีคิดมันแตกต่างกันจากอายุที่แตกต่างกันนะคนแก่เขาก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องเก็บออมเพื่ออนาคตเท่าไหร่แล้ว นะครับนะอันดับ3อันนี้สำคัญมาก ผู้สูงอายุบอก 13% บอกเอาไปใช้หนี้ ในขณะที่เฟสหนึ่ง 14% บอกไปใช้หนี้ ผมว่าสังคมเรามีปัญหาเรื่องนี้มากเลยนะ
อืม
คือเฟสหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรเฟสหนึ่ง
ครับ
14% ใช้หนี้เนี่ยโอเคอายุยังน้อยยังทำงานอยู่ยังสามารถดิ้นรนสู้ต่อไปกันได้แต่ผู้สูงอายุคือส่วนใหญ่คือผู้ที่ ไม่ทำงานแล้วอ่ะ นะ เขาไม่ควรจะมี หนี้กันมากมายขนาดนี้แล้วอ่ะ นะครับผมว่าเป็นอันนี้เป็นประเด็นที่นะฝากทางรัฐบาลไปดูหน่อยแล้วกันเรื่องหนี้ของผู้สูงอายุ นะครับผมว่าสำคัญกว่าหนี้ของคนวัยเยาว์อีกอะนะวัยเยาว์ยังดิ้นรนแก้หนี้ได้อะ แต่วัยสูงอายุแล้วจะดิ้นรนยังไงอะนะครับนะนั้นก็มี 11% ที่บอกเก็บออมไว้อนาคตนะครับที่สำคัญนะเราลงมาดูอันนี้ดีกว่าครับ อันดับที่7 4% ครับพี่โก้ครับ เอาไปซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
อืม
ก็ถือว่า
ก็เขาไปต่อยอดไงเขาไปต่อยอด
สูง ไปต่อยอดนะครับไปต่อยอดก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับนะ
ถือว่าเป็นการลงทุนแบบหนึ่ง
นะครับนะแล้วตรงนั้นจะมีพวกลงทุนการค้าใช้จ่ายการศึกษา นะครับซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าซื้อมือถือ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆครับพวกซื้อมือถือท่องเที่ยวใช้จ่ายบันเทิงนี่ 0. กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคถือว่า ไม่ได้เอาไปใช้อะไรที่มัน มีประโยชน์น้อยนะครับนะอันนี้ก็คือข้อแรก นะครับซึ่งข้อแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ แนวโน้มของทุกส่วนเนาะก็วิ่งไปในแนวทางเดียวกันไม่มีอะไรที่พิเศษนะครับนะ แต่พอมาข้อที่2เนี่ยอันนี้น่าสนใจ นะครับว่าพอได้รับเงินแล้วเนี่ย มี ส่วน นะครับ ส่งผลให้คุณเนี่ย สนับสนุนรัฐบาลหรือไม่ อันดับหนึ่งเลยครับ บอกว่ามีส่วนทำให้สนับสนุนรัฐบาล 44% ครับ
อืม
แสดงว่าเงินนี้มีผล นะครับฉันไม่แปลกใจพี่โก้ครับโพเชียงใหม่พี่โก้คงจำได้ตอนที่ผมช่วงที่ผมไม่อยู่
ฮะ
นะครับคือตอนแรกผมกะจะไม่ทำนะบอกตรงที่ผมบอกพี่โก้ตอนแรกว่าไม่ทำนะ คือผมทำ
ว่าหวาดเสียวใช่ไหมที่ออกมา
ผมทำเก็บไว้ทดสอบระบบของผมเท่านั้น แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหมีสื่อโทรมาจนทั้งผมจะขึ้นเครื่องแล้วก็ยังโทรมาวันอังคาร
ครับ
นะโทรมาบอกว่า ถามว่าทำไหมก็เลย ตอนหลังก็เลย วัดดวงเหรอลองดูเราจะทดสอบระบบแล้วก็เปิดเผยไปเลยกัน ก็เลยตัดใจโทรบอกลูกน้องเปิดเผยเลยวันเสาร์ นะครับเก็บข้อมูลเสร็จก็เปิดเผยมาโพลนั้นเนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยชนะ แล้วชนะนิดเดียวเนาะแต่ผมไปแกะข้อมูลดูนะครับข้อมูลคอสแท็บข้อมูลเชิงลึกดูค้นพบว่า
อืม
คนเชียงใหม่ที่อายุ60ปีขึ้นมีถึง 60% ครับที่เลือกพรรคเพื่อไทยครับ
อืม
แล้วเป็นการเก็บโพล เริ่มเก็บวันอังคารนะวันที่เงินหมื่นเริ่มใส่กระเป๋าตังค์แล้ว
เงินเริ่มสะพัดอืม
อ๋อครับ
ใช่ครับเริ่มสตาร์ทใส่กระเป๋าตังค์เรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าเงินก้อนนี้มีผลพอสมควรทีเดียว
อืม
ทางการเมืองมีผลทีเดียวนะครับเพราะว่า อันดับสองเนี่ยบอกว่า 30% บอก จะมีหรือไม่มีโครงการก็สนับสนุนอยู่แล้วอันนี้คือกลุ่มคนที่เรียกว่าแฟนคลับประจำเนาะ
อืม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 
30% 14% บอกไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สนับสนุนรัฐบาลรับไม่รับก็ไม่หนุนอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้ว 10% ไม่แน่ใจว่าตัดสินใจอย่างไรทีนี้เมื่อเราเทียบกับเฟสหนึ่ง เราเห็นข้อแตกต่างทันที ในเฟสหนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่ตอบว่าถ้าพี่โก้จำได้ตอบว่าไม่แน่ใจครับว่าจะตัดสินใจยังไง
อืม
34% แต่พอมาเฟสสองเนี่ยมีไม่แน่ใจแค่ 10% เอง นะครับ
อืม
แล้วก็มีส่วนสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย
อืม
30% ในเฟส1เฟส2มีส่วนสนับสนุนรัฐบาลถึง 44% นะครับ แล้วก็20ในเฟส1 20% บอกมีไม่มีโครงการก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับแต่ในเฟส2นี้เนี่ยมีถึง 30% ถ้าเราดูให้ดีที่บอกว่าสนับสนุนรัฐบาลแน่ๆเลยในเฟส1เนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด
อืม
50% ในเฟส2มีถึง 75% ครับ
อืม
เราเห็นภาพเลยครับเราเห็นภาพอย่างว่า พฤติกรรม นะครับหรือวิธีคิด ของประชาชนทั่วไปที่อายุแบบสะสมกันไปหลายกลุ่มกับกลุ่มคน60ขึ้นเนี่ยมันแตกต่างกัน คน60ขึ้น60ขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นคือรุ่นเนี่ยรุ่นนั่นแหละอย่างผมว่าใกล้60แล้วนะครับหรือรุ่นผมรุ่นพี่โก้เนี่ยนะครับนะ
เบบี้บูมเบบี้บูม Gen X
นะครับนะรุ่นเจนนี้ก็จะเป็นอย่างที่แบบว่าถูกสอนมาว่า
ต้น
ให้อะไรนะ คล้ายๆกับสำนึก
ต้อง ระลึกถึงบุญคุณ
สำนึกในบุญคุณนะ ประมาณนั้นแหละนะครับนะงั้นเราถูกสอนมากันในเรื่องแบบนี้ นะครับฉะนั้นก็ ถึงได้บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เมื่อใส่อะไรลงไปแล้วเนี่ย โอกาสที่ได้รับไอ้ royalty กลับมาเนี่ย นะครับมันสูงมากมันสูงมากกว่า กลุ่มอื่นๆนะครับทีนี้เมื่อแตกข้อมูล
เขารู้สึกเหมือนรัฐบาลมาให้เขานะทั้งที่มันก็คือเงินเขานั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ที่แต่บางคนเขาอาจจะแบบไม่มีเงินเดือนแล้วไงนึกออกไหมพี่โก้
อืมอืม
เขาไม่มีเงินเดือนแล้วอยู่ดีได้เงินหมื่นมาเขาชีวิตเขาก็ดีขึ้นจริงนะเขา happy เลยนะครับทีนี้พอเราไปดูว่า
อืม
ในข้อมูลเชิงลึกเนี่ย นะครับค้นพบว่า มีการตอบที่แตกต่างกันเนาะ คนที่บอกว่าส่งผลต่อสนับสนุนรัฐบาล นะครับส่วนใหญ่เป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ภาคตะวันออก กลุ่มคนทำงานอิสระก็พวกพ่อค้าแม่ค้าขายหมูปิ้งข้างทางอะนะครับในรัฐบาลอิสระเกษตรกรแรงงานพ่อบ้านแม่บ้านนะครับนะ
อืม อืม
ส่วนกลุ่มคนที่บอกว่ายังไงก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะมีโครงการหรือไม่ก็เป็นคนภาคกลาง คนภาคเหนือนะครับนะแล้วก็ ส่วนกลุ่มที่บอกว่า ยังไงก็ไม่สนับสนุนรัฐบาล เชื่อไหมครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพครับ
อืม
มันสอดคล้องกับการเมืองระดับชาติในเชิงของกระแสในกรุงเทพด้วย
ฮะ
นะครับนะส่วนกลุ่มข้าราชการเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองส่วนเนาะบางคนก็บอกว่ายังไงก็สนับสนุนอยู่แล้วอีกส่วนนึงก็บอกยังไงก็ไม่สนับสนุนนะครับเช็คเช่นเดียวกับคนที่ทำงานบริษัทเอกชนเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนเท่ากันเลยระหว่าง ส่งผลต่อการสนับสนุนรัฐบาล ยังไงก็สนับสนุนอยู่แล้วหรือยังไงก็ไม่สนับสนุนนะครับอันนี้คือข้อมูลเมื่อไต่ ข้อมูลลงมาดูตรงนี้เนี่ย สรุปสั้นๆเลยพี่โก้
อืม
10,000 บาทครับมีผล นัยยะทางการเมืองแน่นอน แต่ทางเศรษฐกิจไม่ทราบครับ <laughs> ต้องให้พี่โก้วิเคราะห์
อืม แต่มัน30,000นะมันไม่ได้ช่วยกระตุ้น GDP มากมายหรอกอย่างเก่งก็0.0อะไรกันเนี่ย
ใช่มันไม่ช่วยครับผมว่ามันเป็นการอะไรนะ
อืม
ทางการเมืองมันช่วยได้แน่ๆเพราะพี่โก้จำโพลครั้งก่อนได้ไหม
อืม
ตอนที่ผมเก็บข้อมูลแล้วก็ใช้เงินหมื่นมันมาแล้วมันทำให้ คะแนนคุณอุ๊งอิ๊งกับคะแนนของพรรคเพื่อไทยมันพุ่งอ่ะ ใช่ไหม เป็นเพื่อไทยก็เป็น
อืม
27% นะครับนะทีนี้แต่พอมาเงินหลังจากธันวาคมเงินใช้ไปครบ3เดือนแล้วเป็นไงบ้าง คะแนนก็ sustain ครับอยู่ที่ระดับเดิม 27%
อืม อืม
ก็ยังถือว่าโอเคคนยัง อะไรนะ ยังโอเคกับเงินหมื่นนี้อยู่แต่เดี๋ยวต้องรอดูมีนานี่ก่อนว่าเงินมันคงไม่เหลือแล้วตอนนี้ นะครับแล้วว่ามีนานี้เนี่ยจะ เงินเนี่ย จะช่วย ทบทวนความทรงจำให้ได้ดีแค่ไหน นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรา
อืม
ผมว่า เหมือนกับผู้สูงอายุเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าหลังจากผ่านไประยะเวลานึงเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้เนี่ยจะยังคงส่งผลต่อ คะแนนนิยมของรัฐบาลอยู่หรือไม่ นะครับเพราะเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่พี่โก้ครับผมกลับมาเมื่อคืนวัน
อืม
<coughs> ที่4 กุมภาพันธ์เนาะ ลงเครื่องประมาณ 3 ทุ่ม
ครับ
พี่โก้เชื่อไหมว่าสนามบินเหงามากเลย
อ้าวเหรอ
สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเหงามากเลยอะ
อ้าวไม่นักท่องเที่ยวไม่เยอะเหรอ
เงียบ
เออไม่คึกเหรออาจารย์
ไม่เยอะเลย ผมกำลังคิดว่าเขาหนีฝุ่นกันหรือเปล่า
หนีไปญี่ปุ่น
หนีฝุ่นครับฝุ่น
อ๋อหนีฝุ่นเออเป็นไปได้นะ
หนี PM 2.5
ก็ไปญี่ปุ่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เงียบมากเลยเงียบมากแล้วขนาดบนเครื่องการบินไทยนะพี่โก้ผมบอกให้เลยว่า เครื่องเงียบมากเลยอ่ะ นะเห็นผู้โดยสารบางคนนะจองนั่งอยู่คนเดียว3ที่มันนอนเขานอนเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเออ
อืม
นะเงียบมากเลยเหงามากบอกตรงเหงาสุดๆเลยอ่ะ นะแล้วก็
มันอาจจะกระทบหลายส่วนเนอะเรื่องฝุ่นประเด็นหนึ่งแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนอาจจะเริ่มชะลอจากไอ้
อะไร
อืม
ใช่
ปัญหาหลายๆอย่างที่มันวุ่นวายวุ่นวายอยู่ช่วงเนี้ยเนาะอืม
คือมันแตกต่างกับตอนต้นเดือนมกราที่ผมไปสิงคโปร์แล้วผม ตอนประมาณ8-90มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไปสิงคโปร์ นะครับนะแล้วก็ พอผมกลับมาคืนวันที่10นะครับโอ้โหคนแน่นสุวรรณภูมิเลยวันที่10ซึ่ง
อืม
พอวันเวลาผ่านมาเพียงแค่เดือนเดียววันที่4 กุมภาพันธ์ผมก็หวังว่าคนจะแน่นพอๆกัน ผมว่าโอ้ยเดี๋ยวลงไปกว่าจะได้กระเป๋ากว่าจะออกไปงานนี้ยาวแน่กว่าอะไรทั้งหลายโอ้แป๊บเดียวทุกอย่างแป๊บเดียวเสร็จครับเพราะคนแหละคนเงียบมากเลย
อืม อืม
นั่งเหงากันทั้งตม.ทั้งศุลกากร
อืม หรือเขาให้บริการดีขึ้นมันเลยคนไม่แออัดเหมือนสมัยก่อน
นะครับ <laughs> ก็หวังว่านะครับ
อืม
นะอันนี้มันสะท้อนอย่างนะครับว่า
อืม
เศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยวเราซึ่งเราหวังว่าเราจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเราเนี่ย กำลังเผชิญปัญหาเช่นเดียวกัน
อืมอืม
ซึ่งเป็นโจทย์เนาะให้รัฐมนตรีนะรัฐมนตรีที่เป็นเล็กสรวงศ์เนี่ยนะครับ คุณท่านสรวงศ์เนี่ยนะ ไปแก้โจทย์เนี้ย เพราะพี่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะพี่โก้ผมเชื่อว่า ส่วนที่ไม่มาส่วนใหญ่เลยเกิดจากข่าวเรื่อง ฝุ่นพิษ PM 2.5 นั่นแหละ
อืม
ผมเชื่อเรื่องนี้ แต่ข้อมูลไม่มีนะแต่นี่คือแค่ความเชื่อ
คือมันมีภาพเพิ่มไปปรากฏด้วยเนอะพอเราเห็น
ใช่
เราก็ไม่อยากไปนะถ้าพูดถึงว่าเป็น
สิงคโปร์ไปตีข่าวอ่ะ
นักเที่ยวอะเนอะอืม
อืม
พี่โก้อ่านข่าวคุณณพงษ์อ่านข่าวว่าสิงคโปร์ไปตีข่าวอ่ะบอกว่าเครื่องบินลงไม่ได้ต้องย้ายสนามบินลงอ่ะเพราะฝุ่นกบสนามบินหมดเลยมองไม่เห็นรันเวย์
อ่า อืม
อืมอืม
แค่ข่าวนี้ลงไปเนี่ยแล้วในสิงคโปร์คนข่าวมันเวอร์วายจะตาย คนต่างชาติเยอะแยะอยู่ในสิงคโปร์มันก็กระจายไปทั่ว
อืม
ใช่ไหมครับคนอ่านข่าวว่าอยากมาเมืองไทยเพราะเจอฝุ่นเดี๋ยวเลื่อนไปก่อนแล้วกันเลื่อนตั๋วไปอีกสักเดือนแล้วกันรอให้ ฝุ่นจางก่อนรอให้บรรยากาศ summer มาก่อนลงมาก่อน หลายๆอย่างอ่ะ ผมอุตส่าห์หนีไปต่างประเทศอาทิตย์นึงกะว่า กลับมาฝุ่นจะหมดนะเนี่ย <laughs> ยังอยู่เลย
อืม
ครับผม
นะฮะอากาศหนาวนี่ถ้าตามการคาดการณ์นี่เดี๋ยวจะทะลุ14 กุมภานะทะลุวาเลนไทน์ไปแต่ไม่แน่ใจว่าฝุ่นเนี่ยมันจะ ตามเราไปอีกถึงไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับลมคุณรัฐพงศ์คืออากาศหนาวไม่สำคัญสำคัญมีลมไหมถ้ามีลมไม่มีฝุ่น
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันนิ่งๆอย่างวันเนี้ยเนี่ยผมมองเนี่ยกำลังโทรคุยกับพี่โก้เนี่ยมองไปนอกหน้าต่างเนี่ยใบไม้ผมนิ่งเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วอืม
ไม่ขยับเลยครับ
อืม
อย่างเงี้ยฝุ่นแน่นอนครับ ไม่ขยับเลยอันนี้เริ่มขยับบางๆเบาๆบางแผ่น อย่างเงี้ยแย่แล้วครับ
แต่ท้องฟ้าเหนือ กรุงเทพตรงบริเวณถนนวิทยุยังใสอยู่นะ
อ่า
อืม
นะฮะแต่ตรงข้ามสถานทูตสหรัฐเนี่ยนะฮะใสนิ่งเลยอาจารย์
อ๋อ โอเค ตอนนี้ไม่รู้บ้านผมเนี่ยผมมองไปใบไม้บ้านผมนิ่งอ่ะเพราะว่าทุกเช้าตื่นมาผมช่วงหน้าหนาวเนี่ย ผมกังวลเรื่องฝุ่นผมจะดูใบไม้ที่บ้านก่อน ว่าวันนี้สภาพเป็นไงถ้าใบไม้มันนิ่งๆเนี่ยเดี๋ยวออกจากบ้านถ้าไปเดินกลางแจ้งต้องหาหน้ากากใส่แล้ว
อืม อืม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 นะฮะพูดถึงเงินนะเงินหมื่นนี่เฟสสองไปละนะฮะเดี๋ยวเฟส
อืม
ครับ
สามกำลังจะมานะอาจารย์
ใช่เดี๋ยวก็จอดที่เฟส3เนี่ยมันจะยิ่งแตกต่างใหญ่เลยนะ เพราะเฟส3เนี่ย
เฟสสามนี่ก็ล็อตใหญ่นะเพราะมันจะ
มันแจก
เออ
ล็อตใหญ่แล้วมันแจกทั่วไปหมด
เป็นล็อตของคนที่ไม่ใช่เปราะบางไม่ใช่คนแก่แล้ว
อืม
อืม
ซึ่งเฟสเนี้ยเฟส3เนี่ยอย่าไปหวังว่าแจกแล้วจะได้คะแนน loyalty กลับมา
อืม
มันไม่เหมือนกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางได้บ้าง
อืม
สูงอายุได้สูงแต่กลุ่มที่สามเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก
อืมแต่เขา
อืม
แต่ถ้าไม่แจกมันจะลดลงฮวบเลย
รอมานานแล้วเขาก็เซ็งๆแล้ว
ใช่
อืม
ถ้าไม่แจกจะลดลงฮวบเลย
อืม
อืม
มันไฟบังคับต้องแจก อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่แจกแล้ว คะแนนนิยมก็จะไม่กระเตื้อง
แล้วยังไม่นับว่าแจกแล้วมันจะมีปัญหาวุ่นวายในการใช้ไหมเพราะมันจะต้องเป็นไอ้เจ้าดิจิตอลวอลเล็ตอะไรของ
อืม
ใช่ใช่
เขาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
อ่า อืม
แจกแล้วอาจจะได้คะแนนนิยมบ้างแต่ว่ามันคงไม่แบบเห็นได้ชัดเหมือนอย่างกลุ่มผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มผู้เปราะบางอะไรเหล่านี้นะอาจจะเห็นผลที่ได้ประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับนะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าไม่ถามว่าถ้าไม่แจกเลยล่ะไม่แจกเลยจะยิ่งพัง
อืม อืม
อืม
อืมนี่อาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่านะที่เชียงใหม่เนี่ยคะแนนมันสู้คู่ขี้สูสีกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็แหมเรื่องเงินหมื่นนี่มันมีผลต่อการตัดสินใจเนี่ยแสดงว่าที่เขาคอรหากันแจกก่อนหย่อนบัตรนี่ก็จริงสิ
รัฐบาลพังนะครับไม่ใช่ประเทศพัง ทำไมจะไม่จริงแหม
<laughs> เออ
เราก็ไม่อยากไปกล่าวหานะแต่เอาเป็นว่าคะแนนผลโพลที่ออกมาเนี่ยมันบ่งชี้ว่าไอ้เงินหมื่นเนี่ยมันมีส่วนส่งผลเหมือนกันต่อการตัดสินใจ
อืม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  แหมนะ
นะแต่มันคงไม่ทั่วประเทศนะเพราะว่าเพื่อไทยเขา
อยู่ๆ ก็ไปแจกกันตอนนั้นนะฮะเดิมทีมันหมิ่นเหม่นะมันใกล้นะ
เพราะ
มันพอดีมันเป็นจังหวะเวลาพอดี
แต่ก็
จังหวะเวลาพอดีอะไรเลื่อนมาตั้ง2 วัน
อืม
ไม่รู้ผมจำไม่ได้พี่โก้จำได้ไหมว่าใครประกาศก่อนกกต.ประกาศก่อนหรือเพื่อไทยประกาศก่อน
กกตประกาศก่อน
อ๋อโอเคโอเคแล้วเพื่อไทยก็ประกาศตาม
อ่า
กกตเนี่ยก็ประกาศนานแล้วอาจารย์เพราะว่าภายในคอเหลือระยะเวลา6 เดือนเนี่ยถูกไหมมันเกิดกระบวนการลาออกมันก็คาดการณ์กันได้ว่า มันจะเกิดขึ้นเนี่ยในราวๆสักเดือนกุมภา
อืม
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าพอมันงวดเข้ามาทุกทีเนี่ยกกตเนี่ยก็ไปอ้างกฎหมายบอกว่าเอ้ยมันหมิ่นเหม่นะมันมีกรอบระยะเวลาอยู่สุดท้ายหวยมันเลยออกวันเสาร์ไง อาจารย์
อืมอืม
ถูกไหมฮะหวยมันออกวันเสาร์พอออกวันเสาร์ทางเนี้ยเดิมทีเนี่ยจะแจกก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะฮะแต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็ไม่ตรงปกมาเรื่อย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 
เรื่อยมาเป็นตรุษจีน
เลื่อนมาเป็นตรุษจีน
อืม
ถูกไหมฮะตรุษจีนมันก็ยังไม่ถึงกุมภาอีกยังไม่ถึง1 กุมภาอีกพักใหญ่
อืม
ถูกไหมฮะ ก็ขยับไปแต่ใกล้มากก็ไม่ดีเดี๋ยวหมิ่นเหม่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะมันจะแจก27นั่นนะผมจำไม่ผิดอ่ะ
วันอังคารนะอังคารนะครับอังคารแจกวัน ผมเดินทางอ่ะ28 28
เออ แจกวันอังคารหย่อนบัตรวันเสาร์อ่ะ
ไม่ อังคาร
ถูกไหม
แจกวันอังคารอังคารใช่
อืมอืมอืม
นะ
นะครับ
ก็ดูเอากันนะมันก็ คือบอกตรงว่า มันส่งผลจริงๆนะแต่ว่าโอเคอ่ะมันอาจจะไม่ส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศนะเพราะเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็ส่งเพียงแค่ไม่กี่จังหวัดแล้ว16จังหวัดแล้วที่สำคัญชนะเพียงแค่10ด้วย
ครับ
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันส่งผลพอส่งผลบ้างแล้วกันนะครับนะในเชิงของการเลือกตั้งแต่ว่าทางการเมืองเนี่ยแน่นอนนะครับมันใช้ได้แต่ว่าทางเศรษฐกิจอันนี้ผมกำลังดูว่ามันจะช่วยได้ไหมคืออาจจะช่วยเขารอดได้สักระยะนึงอะนะครับนะแต่ผมหวังว่าหลังจากแจกเฟส3เสร็จแล้วคงพอแล้วไม่ต้องแจกอีกแล้วนะ
อื
ครับผม
ม
ครับ
อืม
ครับ
อืม
อ่ะเวลาหมดอาจารย์อาทิตย์หน้าทำเรื่องอะไรเนี่ย
ครับผม
อาทิตย์หน้าเหรอครับเดี๋ยวกำลังดูอยู่นะครับกำลังดูอยู่ก็คงงงเรื่องที่เป็นฮอตๆกันอยู่ตอนนี้แหละ
อืมอืมอืมอันนี้ผู้คนนี่ก็
นะครับนะ
Talk of the Town กันนะกรณีข้อกล่าวหาสสคนหนึ่งเนี่ยนะแล้วจะต้องไปขอ มติจากสภาเนี่ยว่าตกลงจะเอายังไงเนี่ย อันเนี้ยนะฮะพูดกันมานานนมแล้วอ่ะ
ปูอัดเหรอ
ผมว่าผมเชื่อเพื่อสภามีมติว่าไม่คุ้มครองเนี่ยผมดูแววแล้ว
อาจารย์ ไม่คุ้มครองใช่ไหมอาจารย์
ผมว่าไม่คุ้มครอง
ให้ดำเนินคดีไปตามกระบวนการ
ผมว่าไม่คุ้มครอง
นะแต่นี่เขาเรียกร้องให้ลาออกก่อนนะสิ
เพราะดูแววแล้วดู ก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะลาไหมล่ะถ้าไม่ลาออกเขาก็ไปเสี่ยงเอากับสภา
อืมไม่ลาต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่นะไม่รับเงินเดือนนะ
แล้วก็ไปเสี่ยงเอากับสภาเอากัน
จนกว่าจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงถ้าบริสุทธิ์ก็ย้อนหลังได้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็แล้วแต่ผมดูแววแล้วผมว่าเขาน่าจะไม่ลาออกอ่ะ